ช่วงตามดูผู้แทนเขต 5 สงขลา พรรคประชาธิปัตย์ นายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง สส.สงขลา รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายกชายหนุนโครงการสร้างเศรษฐกิจฐานรากสงขลาโมเดล นายเดชอิศม์ ขาวทอง รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ สส.สงขลา เขต 5 สส.น้ำหอม สุภาพร กำเนิดผล สส.สงขลา เขต 6 พรรคประชาธิปัตย์ ร่วมติดตามความคืบหน้าโครงการสงขลาโมเดล เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และบรรเทาผลกระทบจากโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดสงขลา ร่วมกับนายอำพล พงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายไพเจน มากสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา และคณะทำงานวิจัยสงขลาโมเดล จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ และเกษตรกร โดยได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแปลงสาธิตสวนเกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์ ตำบลปากรอ อำเภอสิงหนคร แปลงสาธิตปลูกผักสวนครัวของนายณรงค์ฤทธิ์ สุวรรณะ ตำบลรำแดง อำเภอสิงหนคร แปลงสาธิตการปลูกปาล์มน้ำมันแปลงที่ 6 ของนายสุเทพ ช่อดอก ตำบลปากรอ อำเภอสิงหนคร แปลงสาธิตการเลี้ยงปลาดุก และแปรรูปปลาดุกแดดเดียว สวนลุงโชค บ้านไสท้อน ตำบลควนรู อำเภอรัตภูมิ แปลงสาธิตเกษตรสวนผสม เลี้ยงเป็ดไข่ ฟาร์มลุงสวน ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ ตามดูผู้แทนนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง
เล่าเรื่องเมืองใต้